สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับเราสามารถทำเงิน TrueMoney Wallet ได้นะครับผม ยี่สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทสูงสุดเลยนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับใครสนใจที่จะมีรายได้เสริมจากการเล่นเกมฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า EasyCash นะครับผมก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแอปนี้ผมเคยอัปเดตแล้วก็รีวิวไปหลายครั้งอยู่นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูเนาะถ้าครบยอดขั้นต่ำนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดดูได้เลยนะครับทั้งการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการสมัครการใช้งานนะครับดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับแนบไว้ให้แล้วนะครับพอเราเข้ามานะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยจะได้รับ ห้าสิบ เพชรฟรีการสมัครไม่ยากนะครับผมเข้าสู่ระบบด้วย Google หรือว่าอีเมลนั่นเองโอเคนะครับผมได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้าสู่ระบบเนี่ยมันก็จะขึ้นในหน้าหลักแบบนี้เลยนะครับเมนูนะครับผมมีสองเมนูด้านล่างนะครับมีบ้านและก็การเชิญนะครับในหน้าจอหลักตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีคะแนนของเราให้เราดูว่าเรามีเพชรเท่าไหร่นะครับมีสองร้อยอ่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับเราก็สามารถถอนเงินได้ ยี่สิบถึงห้าร้อย บาทในการถอนเงินนะครับผมเราสามารถเก็บสะสมเพชรแล้วก็นำมาแลกเป็น wallet ได้เลยขั้นต่ำเมื่อเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะเริ่มถอนที่สิบ บาทมันถอนได้แค่หนึ่งครั้งแต่ถ้าเราถอนไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มที่ ยี่สิบ ห้าร้อย บาทนั่นเองในการสร้างรายได้นะครับเราจะต้องเก็บในส่วนของเพชรแดงนะครับสำหรับเพชรแดงตรงนี้หาได้จากตรงไหนนะครับสำหรับเพชรแดงนะครับก็ดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยเล่นเพื่อสร้างรายได้เพชรนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้เพชรนะครับผมแล้วก็รับเพชรฟรีหนึ่งล้านเพชรนะครับจากการเข้าไปเล่นทั้งสองอันนี้นะครับผมนี่ครับตรงนี้นะมันจะมีให้เราเข้าไปเล่นนะครับตรงนี้เลยแล้วเราก็ทำภารกิจในการเล่นเพิ่มเติมได้กด go ได้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปทำภารกิจแอปนี้เนี่ยเราก็ต้องเปิดในส่วนของการอนุญาตการเข้าถึงก่อนนะครับกดเปิดแล้วก็กดย้อนกลับได้เลยมันก็จะเด้งเข้ามาให้เราทำภารกิจจากการดาวน์โหลดแอปเกมนะครับลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะรับในส่วนของเพชรสีแดงนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เราก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจได้เลยนะครับตอนนี้เพชรได้จำนวนมากขึ้นคูณสองนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูตรงนี้ได้เลยนะเลือกเกมที่เราต้องการดาวน์โหลดได้เลยต่อมาอันที่สองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำในส่วนของตอบแบบสำรวจหรือว่า แบบสอบถามเพิ่มเติมนะครับเราสามารถเลือกแบบสำรวจนะครับในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้ใครที่เป็นสายแบบสำรวจก็ไม่น่าควรพลาดนะครับสำหรับตรงนี้นะครับได้รับคะแนนเยอะมากนะครับผมทำหนึ่งวันเนี่ยน่าจะได้ถอนเงินเลยนะครับต่อมาอันที่สามนะครับผมรับหนึ่งล้านเพชรแดงนะครับตัวนี้เราจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จทุกอันก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามากดรับในส่วนของคะแนนหรือว่าเพชรแดงนั่นเองแล้วก็เข้ามากดรับได้สูงสุดถึงหนึ่งล้านเพชรนะครับก่อนหน้านี้ผมก็กดรับไปทั้งหมดสามอันแล้วเรียบร้อยนะครับผมตามนี้เลยต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแอปในเครือข่ายนะครับของแอป EasyCash นะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เหมือนกันนะครับสามแอปนี้เลยก็รูปแบบการเล่นเนี่ยเหมือนกันนะครับก็ลองเข้ามาดาวน์โหลดดูนะครับต่อมานะครับเมนูที่สองด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเราสามารถไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพิ่มเติมได้เพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมในการแนะนำเพื่อนนะครับกดเชิญทันทีนะครับแล้วก็ส่งไปยังช่องทางต่างๆได้เลยนะครับเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมการแนะนำเพื่อนเนี่ยจะเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ครับสำหรับวิธีการถอนเงินไม่ยากนะครับกดเลือกรายการที่เราต้องการถอนได้เลยมันแจ้งผมว่าอัญมณีไม่เพียงพอนะเพราะว่ามันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เพชรแดงนะผมมี สองพันเจ็ดร้อย นะครับยังไม่ครบนะการถอนเงินก็ดูสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้เลยผมมีคลิปวิธีการถอนเงินไว้ให้อยู่ลองกดเข้าไปดูก่อนได้แอปนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถอนเงินไม่นานเงินเข้าที่ wallet เลยนะครับใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า EasyCash นะครับผมก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแอปนี้ผมเคยอัปเดตแล้วก็รีวิวไปหลายครั้งอยู่นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูเนาะถ้าครบยอดขั้นต่ำนะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดดูได้เลยนะครับทั้งการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการสมัครการใช้งานนะครับดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับแนบไว้ให้แล้วนะครับพอเราเข้ามานะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยจะได้รับห้าสิบเพชรฟรีการสมัครไม่ยากนะครับผมเข้าสู่ระบบด้วย Google หรือว่าอีเมลนั่นเองโอเคนะครับผมได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้าสู่ระบบเนี่ยมันก็จะขึ้นในหน้าหลักแบบนี้เลยนะครับเมนูนะครับผมมีสองเมนูด้านล่างนะครับมีบ้านและก็การเชิญนะครับในหน้าจอหลักตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีคะแนนของเราให้เราดูว่าเรามีเพชรเท่าไหร่นะครับมีสองร้อยอ่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับเราก็สามารถถอนเงินได้ ยี่สิบถึงห้าร้อย บาทในการถอนเงินนะครับผมเราสามารถเก็บสะสมเพชรแล้วก็นำมาแลกเป็น wallet ได้เลยขั้นต่ำเมื่อเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะเริ่มถอนที่สิบ บาทมันถอนได้แค่หนึ่งครั้งแต่ถ้าเราถอนไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มที่ ยี่สิบ ห้าร้อย บาทนั่นเองในการสร้างรายได้นะครับเราจะต้องเก็บในส่วนของเพชรแดงนะครับสำหรับเพชรแดงตรงนี้หาได้จากตรงไหนนะครับสำหรับเพชรแดงนะครับก็ดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยเล่นเพื่อสร้างรายได้เพชรนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้เพชรนะครับแล้วก็ รับเพชรฟรีหนึ่งล้านเพชรนะครับจากการเข้าไปเล่นทั้งสองอันนี้นะครับผมนี่ครับตรงนี้นะมันจะมีให้เราเข้าไปเล่นนะครับตรงนี้เลยแล้วเราก็ทำภารกิจในการเล่นเพิ่มเติมได้กด go ได้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปทำภารกิจแอปนี้เนี่ยเราก็ต้องเปิดในส่วนของการอนุญาตการเข้าถึงก่อนนะครับกดเปิดแล้วก็กดย้อนกลับได้เลยมันก็จะเด้งเข้ามาให้เราทำภารกิจจากการดาวน์โหลดแอปเกมนะครับลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะรับในส่วนของเพชรสีแดงนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เราก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจได้เลยนะครับตอนนี้เพชรได้จำนวนมากขึ้นคูณสองนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูตรงนี้ได้เลยนะเลือกเกมที่เราต้องการดาวน์โหลดได้เลยต่อมาอันที่สองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำในส่วนของตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเพิ่มเติมนะครับเราสามารถเลือกแบบสำรวจนะครับในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้ใครที่เป็นสายแบบสำรวจก็ไม่น่าควรพลาดนะครับสำหรับตรงนี้นะครับได้รับคะแนนเยอะมากนะครับผมทำหนึ่งวันเนี่ยน่าจะได้ถอนเงินเลยนะครับต่อมาอันที่สามนะครับผมรับหนึ่งล้านเพชรแดงนะครับตัวนี้เราจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จทุกอันก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามากดรับในส่วนของคะแนนหรือว่าเพชรแดงนั่นเองแล้วก็เข้ามากดรับได้สูงสุดถึงหนึ่งล้านเพชรนะครับก่อนหน้านี้ผมก็กดรับไปทั้งหมดสามอันแล้วเรียบร้อยนะครับผมตามนี้เลยต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแอปในเครือข่ายนะครับของแอป EasyCash นะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เหมือนกันนะครับสามแอปนี้เลยก็รูปแบบการเล่นเนี่ยเหมือนกันนะครับก็ลองเข้ามาดาวน์โหลดดูนะครับต่อมานะครับเมนูที่สองด้านล่างนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเราสามารถไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพิ่มเติมได้เพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมในการแนะนำเพื่อนนะครับกดเชิญทันทีนะครับแล้วก็ส่งไปยังช่องทางต่างๆได้เลยนะครับเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมการแนะนำเพื่อนเนี่ยจะเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ครับสำหรับวิธีการถอนเงินไม่ยากนะครับกดเลือกรายการที่เราต้องการถอนได้เลยมันแจ้งผมว่าอัญมณีไม่เพียงพอนะเพราะว่ามันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เพชรแดงนะผมมี สองพันเจ็ดร้อย นะครับยังไม่ครบนะการถอนเงินก็ดูสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้เลยผมมีคลิปวิธีการถอนเงินไว้ให้อยู่ลองกดเข้าไปดูก่อนได้แอปนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถอนเงินไม่นานเงินเข้าที่ Wallet เลยนะครับใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้เลยนะครับ